ฝึกไปก็รักน้องไปใช่ไหมบี <laughs> ฝึกก็รักน้องด้วยเอาเลียน้อง ฝึกแหละพี่น้องทั้งวันแหละแต่ต้องเฝ้านะเพราะว่าตัวอื่นจะมาชนมัน เอาเราเอาไว้คอกไล่ไงเนี่ยค่ะ เราเอาคอกให้มันเดินได้ไง พวกไหนเดินอิสระเป็นเชือกแล้วก็ปล่อย บางตัวก็ตัดหางปล่อยวัดค่ะไม่ใช่ว่าเป็นเชือก ตัวดำนะคะแล้วก็เนปจูนก็ตัดหางปล่อยวัด นะคะ แต่ตัวที่เราจะทำแม่ต่อเนาะ เราก็จะพยายามมัด ถ้าไม่ได้ถ้าไม่รอดก็ สนตะพายนะคะ ถ้าได้ก็เอาอย่างนี้แหละตลอดชีวิตไม่ต้องสนตะพาย มึนหลายเนาะพี่น้อง ให้ดู F2 น้องด่างเนาะด่างคือกับแก้นี่เนาะโฟกัส วัวแดงนะ พ่อแดงทั้งสายแต่แม่น่ะเป็น แม่ออกจะเป็น วัวดอน อันนี้เป็นลัมปีสกินนะคะฉีดยาแล้วแหละ ก็รอให้แผลแห้ง ไม่ล้มก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ มารักน้องฝึกไปก็รักน้องนะต้องบี F2 ทั้ง2ตัวค่ะอันนี้ลูกบินเทนค่ะ วัวไทยสาย V8 กับสายวินนะ V8 บวกวิน ดังนั้น2ตัวนี้ก็จะมีสาย เคยเล่าให้ฟังแล้วล่ะก็จะมีสายแมกนัมมอลลี่ค่ะ เดี๋ยวลง YouTube ให้พี่น้องชมก่อนว่า เราฝึกวัวประมาณนี้เนาะวันนี้วันที่เท่าไหร่26 มิถุนา 2021 ค่ะ ที่เมยาฟาร์มนะคะ MY หัวใจนะคะฟาร์ม M ตัวใหญ่ Y ตัวเล็กหัวใจ นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของฟาร์มเราเมยาฟาร์มนะคะ เชิดจ้ะเชิดจ้ะ สวัสดีค่ะลาไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคน ได้ว่าเราหายไปไหนเนาะเพราะว่าแม่เขาเรียนค่ะแม่เรียนหนังสือ หลักสูตรประกาศนียบัตร4 เดือนค่ะ ก็เลยโอ้ย เหนื่อยสอบในเรียนก็เลยยังไม่ค่อยมีเวลามาดูวัว ก็ให้กินอาหารบ้างตอนที่แม่เขากลับมานี่แหละค่ะ คุณตาคุณยายเขาก็ไม่ทำเนาะ เราก็ไม่เป็นไร ทำตามที่เราทำได้ว่ารักกันรักกัน น้องบีค่ะ619 MY หัวใจ619อันนี้ MY 20/7 สวัสดีค่ะลาไปแล้วค่ะ มียาฟาร์มลาไปแล้วค่ะน้องบีน้องโฟกัส